ขอบคุณตลอด ขอบคุณนะพี่ที่เข้ามา ช่วยทุกๆอย่าง ถ้าไม่มีพี่ก็คงแบบ มันไม่คงคงไม่มาถึงวันนี้อะไรเงี้ยแอนก็ว่าอีหลีขอบคุณด้วยความจริงใจ ก็เหมือนมีพ่อ มาได้พ่อมาเหมือนได้พ่อมาคนหนึ่ง
พ่อยังไงก็สิปังแท้
โอ้ยโทษเด้อให้ผู้อื่นเว้าซะ เจ้าอีมาย่องเจ้าของเด้ให้ผู้อื่นเว้าให้ผู้อื่นย่อง
พ่อยังไงก็สิปึงปังแท้
โอ้
บ่แม่นพ่อนี่
ยข้าพเจ้า ของเนี่ยคือสิปึงปังเถอะลูกบ้านบอกว่าปึงปังเท่ากับหลับพะนะ
เอา ตัวเอง มันต้องขนาดไหนเนี่ย
นั่นแหละ
มันต้องซ้ำ
ของเนี่ยคือสิปึงปังเถอะลูกบ้านบอกว่าปึงปังเท่ากับหลับพะนะ
เอา ตัวเอง มันต้องขนาดไหนเนี่ย
นั่นแหละ
มันต้องซ้ำ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า